นำโดย คุณยุทธนะครับหัวหน้าทีม ไปที่ประตูครับนนแห่ ยิง
กองเชียร์กำไรกับฝากพี่น้องกองเชียร์มาหน่อยนะ แบบว่า เออแบบนี้เวลาบอกเบิร์ดมาเออย่องมันจักหน่อย โชว์นะ เออย่องเก่งนี่สินะ เออบ่บ่มันบ่เก่งที่นะแบบมีเรื่องนะ แล้วก็ประกาศรับ อี บี ครับ อี บี ครับ จบนี่รับ อี บี ครับประกาศ
อยู่ในคุณผม
สามสิบสอง
บอก
เอาใส่ไว้ในนี่เลย
จากที่มาสามสอง
เออรับสมัครเปิดรับสมัครเออติดต่อได้เลย
โอ้โหลูกนี้ครับ ยิงไกลของอินทนินครับหมายเลขสิบเอ็ดโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวครับยังไม่หลับครับ เอามาชมในสนามอีกทีนนแห่บุกไปที่ ไม่ผ่านอินทนินอยู่หมายเลขเจ็ดบนมา มาอยู่ที่หมายเลขสี่นนแห่กระชากยิงนี้ไม่โอ้โห ยังอยู่บนเซนผู้สาวตัวครับโอ้โห super save ของอินทนินครับ เจ้าติงลี่ทักทายแล้วครับยังโดนปฏิเสธอยู่ผู้สาวตัวของอินทนิน วันนี้อินทนินมาในชุด มันสวยเลยนะครับ ลองเจ้าแก้วครับยิงไกลยังไม่ผ่านแบ็คของ ครับเจ้าแก้วครับได้บอลอยู่ ไปให้เจ้าน็อตครับ มาจากไหนไม่รู้ครับ โอ้โหลูกนี้ เลี้ยงบอลออกไปเองครับเจ้าน็อตนะครับ วันนี้ได้เป็นตัวจริงครับทุกวันแกจะมาจะยังไม่แต่งตัว อินทนินทุ่มมาใกล้ๆแบ็คขวาสิบสองแดนกลาง ยังไม่ผ่านนุ่นแฮมาถึงยี่สิบเก้าเบิ้ลทีเดียวครับบอลหลุดออกหลังไป ได้มาตั้งเตะจากเส้นหลังประตูครับ เจ้าเพลงลูกสาวตัวของนนแฮ เล่นไกลๆมาให้กับเจ้ายุทธ แบ็กซ้ายเบิ้ลมาให้เบโก้เซนเตอร์ ไปให้หมายเลขเจ็ดแดนกลางเจ้าแค้ว ส่งมาดีครับโดนตัดโดยหมายเลข ยี่สิบห้าของอินทนิน เจ้าน็อตทุ่มใกล้ให้เบโก้ครับเบโก้เบิ้ลมาให้เจ้ายุทธ แบ็คขวายุทธเบิ้ลเข้ากลางให้เจ้าติงลี่ หมายเลขสี่ให้กับน็อตน็อตเบิ้ลมาให้เซนเตอร์ครับ เบโก้มองดูเพื่อนยกเข้าไป บอลไม่ตรงกรอบครับหลุดออกหลังครับ ผู้รักษาประตูอินทนินมาเตะจากเส้นหลังเตะขึ้นมา อ่าเจ้ายุทธ แต่จังหวะสุดท้ายเป็นโดนอินทนินครับหมายเลขสิบสองครับออกครับบอลจะได้ทุ่มโดยโดนแหทุ่มมาให้ ดิงลี่หมายเลขสี่ตัดมาได้โดยอินทนินสิบสอง สิบสองเบิ้ลไปให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดครับผม ได้ให้กองหน้าหมายเลขเก้าจับบอลแรงหลุดออกข้างไปครับจะได้ทุ่มโดยโนนแห่ เจ้าน็อตทุ่มให้เจ้าแก้วลูกนี้โดนเตะข้างหลังครับจะได้ฟาวล์เตะฟรีคิกครับในแดนตัวเองของโนนแห่ครับ เปิดมาสมปองกองหน้าโนนแห่ หุ่นดีตัวใหญ่บอลหลุดออกไปแล้วครับสมปองคืนมาไม่ดีครับลูกนี้อินทนินได้ทุ่ม ถูกไหมหมายเลขยี่สิบห้าในกลาง ยี่สิบห้ามองดูเพื่อนอยู่ยังไม่ส่งเดินจังหวะให้กองหน้าเบอร์เก้าลูกนี้โอ้โหโดนก๊อปปี้ครับได้ลูกฟรีคิกครับ นี่แหละครับทำฟาวก็ขอโทษกันนักกีฬา น้ำใจดีๆมีให้ดูนะครับ เตะไปแล้ว คู่แรกชนะ เตะเขาเดียว มาดูครับลูกฟรีคิกครับของอินทนินยืนอยู่ที่บอลนะครับหมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง เดี๋ยวมาคุยกันครับ โอ้โหลูกนี้บอล ยิงไม่ดีครับข้ามคานไป อยู่ที่แดนกลางครับ ยังแย่งอยู่สมปองตัดบอลตรงนี้เบอร์เจ็ดปล่อยบอลออกข้างจะได้ทุ่ม อินทนินทุ่มมาเจ้าน็อตตัดมาได้ครับลูกนี้ยกเท้าสูงครับอินทนินนี่ครับ อยากรู้ว่าทำฟาวก็ขอโทษกันนักกีฬา มาตั้งลูกเตะกินเปล่าในแดนตัวเองครับของนนแห่เบโก้ เซนเตอร์ โยกเข้าไปลูกสาวตู้ชกออกโอ้โหลูกนี้ครับ ต้องชกออกครับไม่กล้าจับนะครับลูกตรงกรอบบอลจะได้เตะมุมครับ หมายเลขเจ็ดของนนแห่นะครับ เจ้าฟัน บอกเพื่อนเข้ามาในกลางเปิดปัดเข้ามาตรงนี้ลูกสาวตู้ต้องปัดอีกทีหนึ่ง วันนี้อินทนินมา กองเชียร์ก็สวยครับวันนี้สีน้ำเงินหมดเลยนะครับ มาเต็มทีมเลยนะครับ โอ้โหขึ้นมองไม่ดูได้บอล ยังตามอยู่ครับเซนเตอร์ของอินทนินลูกนี้เอาบอลลงเสือสิบสอง สิบสองกระชาก เปิดบอลทางแบ็คขวาเบอร์เจ็ดเปิดมายี่ห้าไม่ถึงกับผู้สาวตู้ต้องมาตัดบอลเจ้าเพลงเปิดบอลมาโอ้โหลูกนี้ครับ เอาครับในกองหน้าเบอร์เก้าของอินทนิน ยี่ห้ายี่ห้าเอาบอลลงดูกระแทกไปหลุดไม่หลุดครับโดนโดนแหกออกหลังครับจะได้เตะมุมครับของอินทนิน โยกเข้ามาครับไม่มีเพื่อนแล้วครับบอลหลุดออกข้างครับนนแหบไว้หลุดออกไป ยุดได้ทุ่มมาให้สมปอง สมปองพาบอลมายังไม่ผ่านอินทนินอยู่ยี่สิบเก้าเปิดลูกนี้ติดสมปองสมปองแย่งมาได้อยู่ไปถึงเซนเตอร์ เซนเตอร์เปิดยาวมาไม่ผ่านยุดในแดนกลาง โดนมือแฮนด์บอลยี่สิบห้าครับโดน ลูกแฮนด์บอลของทีมโนนแห่จะได้ตั้งเตะครับ อยู่ตรงเส้นกลางพอดีเลยครับต้องรอสัญญาณนะครับ สิบสองถอยอีกลายาพอดีครับ ดูเบโก้เปิดเข้าไป ไม่ผ่านแบ็คอินทนินมองมาตามได้ยี่ห้ายี่ห้าพาบอลมา ยี่ห้าไม่ผ่านจุดยังได้อยู่ครับสิบสองเอาละครับ ลูกนี้ลองยิงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้โอ้โห เกือบแล้วครับทักทายไปอีกแล้วรอบสอง ลูกนี้ อินทนินมองตัดออกไปโนนแหได้ทุ่ม ไปอยู่ติงลี่คืนมาจะน็อตน็อตเปิดมาให้กับเบโก้เซนเตอร์นนแห ไว้ให้เจ้ายุทธหมายเลขสิบเบิร์นไปให้น็อตนะครับลงแล้วโอ้โห เจ้าล็อกเขาพุ่นนะครับเจ้าน็อต ลูกนี้ปล่อยบอลหลุดออกข้างไปได้ทุ่มเลยทนิน ขาเหยียบเส้นครับลูกนี้ต้องเปลี่ยนทุ่มครับนนแห่จะได้ทุ่ม เจ้าน็อตเอาบอลมาทุ่ม ทุ่มยาวเข้าไป ไปเหยียบเส้นนี้ครับเปลี่ยนทุ่มอีกทีครับเปลี่ยนมาเป็นอินทนินทุ่ม ต้องดูเส้นด้วยนะครับนักกีฬาเราต้องอย่าเหยียบเส้นนะครับ นี่ครับทุ่มมาให้ สิบเอ็ดโมงยาวไปถึงเซนเตอร์ของนนแห่เลยสกัดทีเดียวว้าวไปผู้รักษาตัวยังไงปั๊บโอ้ ยังโอ้โหขึ้นมาติงลี่เดียวเดียวโอ้โห ต้องชมหมายเลขสิบเอ็ดครับเซนเตอร์ของอินทนินลูกนี้ครับเหลือแค่อยู่คนเดียวครับ เอาเข่า สกัดออกมาแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของทีมโนนแห่ เจ้าแก้วเปิดเข้าไปยังติดหมายเลขสิบเอ็ดอยู่เซนเตอร์ มาที่เจ้ายุทธครับได้ทุ่มโนนแห่ครับทุ่มคืนไปให้เซนเตอร์เบโก้ โอ้ให้เจ้ายุทธอีกทียุทธคืนให้เบโก้อีกทีหนึ่ง เปิดไปให้เจ้าแก้ว กระชากเข้าไปไม่ผ่านตัดมาได้ครับเอาครับสามหนึ่งแล้วสามหนึ่งยี่สิบสองสิบสองเจ้ายุทธมาเร็วช้าไปครับสิบสองครับ ลูกนี้กาว่าจะให้เพื่อนครับ เจ้ายุทธมาบังทางต้องรีบออกบอลครับบอลเลยหลุดออกข้างหลังไปมาที่ติงลี่ติงลี่ยิ้มให้อ่าเจ้า ยังตัดได้อยู่ครับอินทนินยี่ห้ายี่ห้าไงให้เพื่อนไปแล้วเลขเจ็ดเลขเจ็ดกระชาก ลูกนี้ลองสองโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ถ้าตรงกรอบเป็นเรื่องโอ้โห
กองเชียร์เขาคือเชียร์ดีแต่
มาที่เปิดมาจากเส้นหลังครับ โนนแห่คืนไปอุตสาหตัวทีหนึ่งเจ้าเพ่งเปิดจิ๊บให้สมปองสมปองมงเช็ดไปให้ติงลี่ติงลี่พลิกยังไม่ส่งพลิกเข้าขวาโดนเอาไปให้เจ้าพันเจ้าพันลูกนี้โอ้โหจอจออีกแล้วครับซุปเปอร์เซฟของผู้สาประตูโอ้โห วันนี้แกซุปเปอร์เซฟเป็นสองลูกแล้วครับ จอจอแกปัดออกเลยนะครับลูกนี้ยังถูกปฏิเสธอยู่ครับผู้สาประตูของอินทนินโอ้โห วันนี้มาดีครับมาสวยด้วยอินทนินเปลี่ยนชุดใหม่นักเตะเล่นดีทุกคนเอาครับกระชากนี้ไม่ผ่านเจ้ายุทธครับตรงนี้ยุทธสกัดออกข้างจะได้ทุ่มยี่สิบห้าอินทนิน อินทนินทุ่มคืนให้เพื่อนหมายเลขยี่สิบเก้าเบิร์นทีเดียวออกทางขวาไปแบ็คขวาหมายเลขเจ็ดบอลบอลลงเอาน็อตตัดได้ครับโนนเนี่ยเปิดให้สมปองเจ้าสมปองเปิดให้เจ้าโอ้โหแรงเกินไปครับลูกนี้ จะได้ตั้งเตะจากเส้นหลังประตูของอินทนินนะครับ มาครับบุตรสาวตัวอินทนิน เตะสูงขึ้นมาสิบสองเราบอลลงสวยแย่งอยู่ที่ยุดยุด ยุดลูกนี้ยังได้อยู่ครับสิบสองอินทนินล็อกหนึ่งสองไม่ผ่านของนนท์แห่อ้าวแต่ยังได้อยู่ตัดได้อยู่อ้าวจะแย่งอยู่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายิงไม่ผ่านเซนเตอร์ของนนท์แห่ครับลูกนี้โอ้โห ได้เตะมุมครับอินทนิน อินทนินเร็วๆแล้วครับมาเลขเจ็ดยิงไม่ผ่านผู้สาวตัวอีกทีไปถึงจะยุดจะยุดเพื่อนไปเดียวกันสมปองต้องสกัดออกมาจังหวะเดียวครับบอลหลุดออกข้างไปครับโอ้โหกองเชียร์เชียร์กันใจเลยครับวันนี้ เอาเปลี่ยนตัวครับของนนท์แห่ครับ เอายุดออกครับเอาสมบัติลงไป อินทนินได้ทุ่มครับยี่สิบห้าทุ่มไปให้หมายเลขเก้ากองหน้า ยังยังได้อยู่ที่สมปองสมปองไปให้ติงลี่หมายเลขสี่กองหน้าโนนแห่ลูกนี้หลุดน้ำติงลี่ไหมจิบเรียบร้อยโอ้ ลูกนี้เป็นความผิดพลาดของ ทีมอินทนินนะครับหลุดไปถึงเจ้าติงลี่กระชากหนึ่งจังหวะแล้วก็จิ้มด้วยขวาครับบอลเข้าเสาสองไป ขึ้นนำนะครับโนนแห่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ วันนี้สนุกเลยนะครับทั้งสองทีมนักกีฬาสูสีกันกัน มาที่เบอร์เก้าลองยิงลูกนี้ครับ บอลโด่งข้ามคานไป ผู้รักษาตัวเล่นในสั้นครับสมบัติ สมบัติคืนไปให้เซนเตอร์ครับเบโก้ เบโก้ให้เจ้าน็อต เจ้าน็อตเบิร์นแดนกลางเจ้าแค้วให้สมบัติอีกทีหนึ่งพี่สมบัติเปิดเข้าไป
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พ่อ ให้แม่
เอามาดูในสนามต่อครับพรุ่งนี้เปิดยาวครับเจ้าน็อตครับบอลหลุดออกหลังไป ผู้สาวตัวอินทนินเปิดมาให้ที่สิบสอง สิบสองลำเลียงบอลอยู่เปิ้ลคืนให้มาเลขยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเปิดออกไปทางแบ็คขวาครับหมายเลขเจ็ดอินทนิน ลองสองลูกนี้โอ้โหต้องเข้าซองครับ โอ้โหไม่กระชอเลยครับ เจ้าเพลงวันนี้หนึบเลยไปที่เบโก้ เบโก้กระแทกไหมไม่ผ่านครับตัดมาได้ของอินทนินสิบสองดึงรอหนึ่งจังหวะสิบสองให้ไปยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าไปลองยิงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้ โดนบอลมาครับเอาละครับไล่กันมาแล้วครับ จากการยิงกันสุดสวยต่อมาเลขยี่สิบห้าครับอินทนินโอ้โหลูกนี้ครับ ขอเปลี่ยนตัวครับนนท์แห่ครับ เบอร์เก้าครับสมปองเราครับ กองหน้าคู่ใจลงไปครับเบอร์สอง มาแล้วครับเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้โหลูกนี้ครับ ออก ข้ามคานไปนิดเดียวครับเข้าข้างหลังครับนึกว่าหายไปแล้ว อินทนินเตะมาจากสนามประตูผู้รักษาประตูเปิดยาวมา ไปแล้วครับเอาลูกเดียวมาเข้าโอ้โห เหมือนกันครับ โอ้โหนึกว่าเข้าเหมือนกันแต่ออก ข้ามคานไปนิดเดียวครับ มัน อยู่หลังตาข่ายนะครับบอลเหมือนจะเข้าโอ้โหเบอร์เบอร์เจ็ดไม่ยอมไม่ผ่านครับมงสกัดออกไปก่อน ทุ่มโดยเจ้าน็อตทุ่มให้เจ้าแค้วน็อตโอ้โหช้านะครับบอลหลุดครับโดนอินทนินหลุด คนแห่ทุ่มอีกทีหนึ่งอ่าครับตั้งกันแล้วอินทนินตัดมาสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดยกไปสิบเก้าเดียวเดียวเรียบร้อย โอ้โห เป็นอินทนินขึ้นนำบ้างแล้วครับโนนแห่ โนนแห่จะช็อตหรือยังไงโอ้โห มาสวยเลยครับอินทนินวันนี้ หมายเลขเก้านะครับแทงให้หมายเลขสิบเอ็ดจากเซนเตอร์ครับ แก พุดเดียวขึ้นไปเปิดไม่เพื่อน หมายเลขเก้ามงจอจอเลยนะครับ ครับโนนแห่มันมาเกียร์ก็ทักทายเลยครับ ผู้สาประตูต้องชกออกไปครับได้เตะมุม
ไป
เอาละครับตัดมาดูในเกมที่อินตานินลูกนี้เปิดมาไม่ผ่านครับสมบัติตัดบอลออกไป ได้เตะมุมครับอินตานิน เอาละครับยี่ห้าเอาอีกแล้ว ประตูที่สองของเขาครับเป็นประตูขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งครับ โอ้อินทนินวันนี้ โอ้โหเปลี่ยนมาแล้วก็สวยเลยทีเดียวครับขอเปลี่ยนตัวครับนนแห่ บุญกันลงไปนะครับ และก็หมายเลขสิบ สี่ครับเจ้าน็อตออครับ อินทนินก็ขอเปลี่ยนครับหมายเลขเก้าโอ้ทำประตูที่สองออกหมายเลขสิบสามเข้าไป ติงลี่มาบอลมาเคลียร์ครับ ลูกนี้ยิงบอลหลุดออกหลังไป โอ้โหนนแห่ขึ้นนำก่อนหนึ่งศูนย์ครับแต่ อินทนินมาตามที่เสมอแล้วก็ ขึ้นนำแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง จากการ ทำยิงอันสดสวยของทีมอินทนินนะครับวันนี้มาสวยเลยครับ กองเชียร์ อินทนินน้ำเงิน เอาครับติงลี่ไม่ผ่านหมายเลขเจ็ดวันนี้โอ้โหเหนียวหนึบเลยครับแบ็คขวาครับอินทนิน สมบัติบอลไม่ติงลี่คืนไหมเบโก้ ยกเข้าไป ถึงหมายเลขสิบเอ็ดเซนเตอร์ไม่ยอมไม่ผ่านครับ super sub ของทีมครับสิบเอ็ด ทั้งรุกทั้งรับเหนียวนี่ครับไม่ผ่านแกง่ายๆ โอ้โหฟิตจริงๆครับหมายเลขสิบเอ็ดของอินทนินสมบัติทุ่มยาวมา ไปวุฒิศักดิ์โอ้โหไม่กระชอกเลยนะครับ ลูกนี้อุ้มเอาเลยครับ ลูกแต่บอกเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวจะเตะยาวแล้วครับ เตะยาวขึ้นไป ไปเบโก้ต้องมงบอลหลุดออกหลังจะได้เตะมุมครับอินทนิน ทำไมไม่ไปเตะบอลกับพี่ชาย เอาละครับมาดูในสนามโอ้โหลูกนี้ได้ยิงนะครับอินทนินลูกนี้เกือบแล้วครับ ตอนนี้บุญจันทร์เปิดไปให้สมบัติสมบัติบอลในติงเล่ ว่าไงครับ ชิงบอลอยู่หาเพื่อนอยู่บนไปให้เจ้าแก้วบนให้ติงลี่ทีนึงติงลี่กระชากกระชากให้ครับหมายเลขสองนะสมบัติมาแล้วโอ้ ลูกนี้บุญจันทร์ไม่นึกว่าบอลจะมาถึงเขาครับ แรงเกินไปบอลหลุดออกข้างจะได้ทุ่มอินทนิน แบ็กซ้ายครับยี่สิบเก้า ทุ่มยาวขึ้นมาสิบสามเปลี่ยนไปไหม เปิดเข้าไปตัดได้สมบัติไปให้ที่ติงลี่ ติงลี่ลูกนี้โอ้โห ช้าหนึ่งจังหวะครับ
ไอชื่อข้างหลัง
ได้ฟาครับโนนแห่ครับ ครับผมก็ ฟาวขอโทษกันนิดนึงครับขอบคุณครับทั้งสองทีมการบัง ก่อสร้างกำแพงครับ กำแพงถอยมา ได้ ยืนอยู่ที่บอลมี หมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสี่นะครับ จะทำสูตรอะไรครับติงลี่วิ่งมาโอ้ยลูกนี้โอ้ย บอลข้ามคานไปไกลเลยครับ อ้าวโดนฉลับครับ กรรมการว่าไงครับฉลับนะครับโดนอินทนินครับได้เตะมุมครับเปิดไปลูกนี้ไม่ผ่านสิบเอ็ดครับเซนเตอร์
เข้า
เอาละครับตามมาแล้วยี่สิบห้ายี่สิบห้า โอ้โห
สุริวงศ์เขาสุริวงศ์เขาฝากมาให้น้ำทั้งคนภาคคนถ่าย
แรงเกินไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สุริวงศ์นะครับ ผู้จัดการทีมและหัวหน้าทีม ให้น้ำ คณะกรรมการมาสองขวด สปอนเซอร์ คนถ่ายรูปคนภาคนะครับเอามาที่สนามในสนามที่สิบสองสับขาหนึ่งสองนี่ลูกนี้ไม่ผ่านเซนเตอร์นะครับ เอานะครับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับเวลาใกล้หมดแล้วครับตัดอยู่ที่เอาครับเอาติงลี่หนึ่งสองแล้วลูกนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน เอาถึงติงลี่ลูกนี้โอ้ โดนได้ครับ โอ้โห ไม่ทันจริงๆครับลูกนี้เจ้าติงลี่ หาจังหวะจบสกอร์จนได้ครับไล่ขึ้นมาแล้วครับสองประตูต่อสาม ในช่วงเวลาครับครึ่งแรกครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับ อินทนิน ลูกนี้สิบสามยิงเลยครับที่กำแพงบอลหลุดออกข้างจะได้ทุ่มครับอินทนิน ขอบคุณนะครับทั้งสองทีมเลยวันนี้เล่นด้วยกันสนุกครับ กองเชียร์อินทนินก็วันนี้สีน้ำเงินสวยมากครับ ในชุดใหม่ก็มาดี อ่าครับมาอยู่ในสนามติงรีบให้ครับนนแห่บุญจันทร์ลูกนี้เปิดไปให้เพื่อนครับ แต่ไม่ดีครับอินทนินตัดได้ยี่สิบเก้ายกเข้าไปสิบสามเอาบอลลง แรงเกินไปครับบอลหลุดออกหลังข้างไปนนแห่จะได้ทุ่ม สมบัติครับพี่สมบัติทุ่มมาให้กับเบโก้เซนเตอร์ เบโก้เปิดยาวขึ้นไป โอ้โหยังได้อยู่ครับลูกนี้ไม่ยอมปล่อย ได้ทุ่มโดยอินทนิน สิบเอ็ดครับเซนเตอร์มาทุ่มเองเลยไม่ผ่านบุญจันทร์หมุงให้กับติงลี่ ติงลี่ให้สมบัติบอลหลุดถึงสมบัติอยู่สมบัติกระชากไปทางซ้ายแย่งกันอยู่เอาตัดมาได้ให้เจ้าแก้วเจ้าแก้วชิปไปตรงนี้เรือตัวโอ้ยถ้าตรงกรอบเราเป็นเรื่องครับ ก็ ยังครับ อินทนิลยังอยู่สามต่อสองอยู่นะครับ ศึกษาตู้ เปิดยาวไปหมายเลขสิบสองลูกนี้ลูกสวยมากแต่โอ้เอาลูกยายี่ห้าเกือบตัวแทบโอ้เต็มเต็มหน้าเลยครับลูกนี้ เอาดูเพื่อนด้วยครับจังหวะสุดท้ายดูเพื่อนด้วยโอ้โห ลูกนี้บอลเต็มเต็มนะครับ